เฮ้ย มึงจะรอดจนส่งงานลูกค้าไหมเนี่ย
ไปฟิตเนสมาเหรอ ฟิตจังวะ
มึงหัดดูแลสุขภาพตัวเองบ้างเหอะ กินนี่ไปเลย
ลูกค้าบอกว่าให้ใช้สวิตให้ครบอะ โดยเฉพาะตรงสระน้ำเพราะว่าวิวสวยมาก
งั้นเดี๋ยวไอติด GoPro ไปด้วยแล้วกัน แล้วลงน้ำไปด้วย จะได้มี insert เพื่อไว้ตัด
เชฟเค อย่างโปรอ่ะ อีกหน่อยมึงก็ทำงานได้โดยไม่ต้องมีกูแล้วมั้งโปรขนาดเนี้ย
โปรเฮียอะไรอ่ะ <laughs> ไม่เตรียมให้พอก็แบบเหมือนงานที่เขาใหญ่อ่ะ จำได้ปะทิ้งไอกลับไปถ่ายซ่อมคนเดียว เลว
มึงนี่พูดเหี้ยกับเลวชัดมากเลยนะ
จริงจังแล้วเหรอวะ เห็นส่องมาตั้งนานนะ
กูครบแล้ว
ครบเหรอ
กูอ่ะคุยกับพี่เขามาตั้งนานแล้วเว้ย แล้วก็เจอกันต่อกันติดกูไม่คิดอะไรละครบเลย
มันง่ายขนาดนั้นแล้วเหรอ
ถ้ารู้ตัวว่าชอบจะคิดอะไรเยอะแยะวะ มึงอะทำให้มันยากเองมัวแต่ลองคุยแล้วเมื่อไหร่จะมีตัวจริงสักทีอะ
ให้รู้ตัวว่าชอบเขาอะ แต่ เขาแม่งคุยไปเรื่อยเลยวะ
หลายคนเหรอ แล้วมึงอยู่แรงไหนนะ มึงได้เห็นชาร์ตปะ
ก็ไม่รู้เลยวะ แต่แบบ รู้สึกได้ว่าพิเศษกว่าคนอื่นอะ
Special มึงมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มั่นใจก็ ไม่นะ เขาอาจจะเก็บไปไว้เพื่อความสบายใจก็ได้
แม่งเป็นเรื่องเป็นราวเว้ยแล้ววันนี้นะมันก็พูดเรื่องกาแฟให้ฟังเป็น
เพราะตอนนี้ ไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่าง
ถ้ามึงอยากจะให้เขาชัดเจนกับมึงนะ มึงก็เริ่มต้นที่มึงเลย ทำให้เขาเห็นว่ามึงอะเอาจริงแล้วนะ ไอ้พวกคนที่มึงคุยเล่นอะเคลียร์ทิ้งไปเลย อย่าขี้เหงาให้มันมากนะ เทพแชทเหรอไร้สาระวะ เดี๋ยวกูไปรับพี่เจนละถ้ามึงสงสัยอะไรก็โทรมาหากูแล้วกัน โอเค